ระหว่างรวยทางลัดกับสร้างความมั่งคั่งสองคำนี้มันต่างกันยังไงนะ อันไหนคือของจริง อันไหนคือภาพลวงตา วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังไอเดียของการสร้างความมั่งคั่งแบบยั่งยืนกัน
แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้แผนรวยเร็วที่มันดูดีเกินจริงเนี่ย ทำไมมันถึงดูน่าเชื่อถือได้ขนาดนั้นคำตอบน่าหรอครับ มันซ่อนอยู่ในโลกออนไลน์ที่เราเลื่อนๆดูกันทุกวันนี้แหละ
เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเจอโพสต์ที่บอกว่าทำเงินชั่วโมงละเป็นพันด้วย AI หรือลาออกจากงานมาเขียนบล็อกเฉยๆ เดือนหนึ่งได้เป็นแสน หรือแม้กระทั่งอิสรภาพทางการเงินอยู่แค่เอื้อม แค่ลงคอร์สนี้คำสัญญาพวกนี้นะครับ มันเหมือนพุ่งเป้ามาที่ความฝันของเราตรงๆเลย และพอเห็นบ่อยๆเข้า ใจมันก็เริ่มเขวใช่ไหมล่ะครับว่า เอ๊ะ หรือว่ามันจะเป็นไปได้จริง ๆ คือต้องบอกว่ากลลวงพวกนี้นะครับ มันไม่ได้มาแฮ็กคอมพิวเตอร์ของเราหรอก แต่มันกำลังแฮ็กสมองของเราอยู่ แบบตรงๆเลย มันใช้ประโยชน์จากจิตวิทยาล้วนๆครับ ทั้งความใจร้อนที่อยากจะรวยเร็วๆ ความกลัวตกขบวนหรือที่เรียกกันว่า FOMO แล้วบางทีนะครับ มันก็เล่นกับความหวัง ความสิ้นหวังของเราด้วย
โอเค พอรู้แล้วว่าเป้าหมายคือจิตใจของเรา งั้นมาลองเปิดม่านดูข้างหลังกันดีกว่าครับ ว่าจริงๆ แล้วเบื้องหลังคำสัญญาหวานๆนั้นหลานเนี่ย มันซ่อนอะไรเอาไว้กันแน่
มีคำถามหนึ่งที่เรียบง่ายมากๆ แต่ผมว่ามันทรงพลังสุดๆ เลยนะ ถ้าเราขุดเจอทองจริงๆ เราจะรีบป่าวประกาศบอกคนอื่นไหม แค่คำถามนี้คำถามเดียว มันก็ช่วยให้เราฉุกคิดได้ละครับว่า เอ๊ะ แล้วทำไมโอกาสดีๆ แบบนี้ มันถึงวนมาถึงเราง่ายจังเลยล่ะ นี่แหละครับ กับดักสุดคลาสสิกที่เรียกว่าแชร์ลูกโซ่ หัวใจของมันจริง ๆ ไม่ใช่ตัวสินค้าหรือการลงทุนอะไรเลยนะครับ แต่มันคือการเอาเงินของคนใหม่มาจ่ายให้คนเก่า วนเป็นทอดๆไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่หาคนใหม่มาต่อสายไม่ได้ วันนั้นแหละครับที่ทุกอย่างมันจะพังครืนลงมา แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไงดี ลองพกยันต์กันแชร์ลูกโซ่นี่ดูครับ มันคือเกราะป้องกันทางความคิด 5 อย่างง่าย ๆ เลย ไม่โลภจนหน้ามืด ไม่หูเบาเชื่ออะไรง่าย ๆ ไม่ไหลไปตามกระแส ไม่ใจร้อนอยากรวยทางลัด และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ไม่หลงเชื่อคำโฆษณาที่มันดูดีเกินจริง
เพื่อให้เราตกหลุมพรางนะครับ พวกมิจฉาชีพเนี่ยเขามีวิธีสร้างความน่าเชื่อถือปลอมๆขึ้นมาเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการแอบอ้างชื่อคนดัง สร้างแอปปลอมๆที่โชว์แต่ตัวเลขกำไรสวยหรู หรือใช้ไม้ตายคือหลอกให้ลงทุนน้อยๆ ก่อน พอเราเห็นว่าได้เงินจริง ทีนี้ก็ตายใจเลย หรือที่เจ็บที่สุดก็คือ การใช้เพื่อนหรือคนในครอบครัว คนที่เราไว้ใจที่สุดมาเป็นคนชักชวนเราเอง เอาละครับ พอเรารู้ทันเกมของพวกเขาแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลามาปรับมุมมองของเรา เพื่อสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงและยั่งยืนกันบ้าง ซึ่งจุดเริ่มต้นของทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ที่จิตวิทยา หรือวิธีคิดของเราที่มีต่อเงินนี่เอง ถ้าทางลัดมันไม่มีอยู่จริง แล้วเส้นทางจริง ๆ มันหน้าตาเป็นยังไงคำตอบมันอยู่ที่การเปลี่ยนวิธีคิดเลยครับ จากความใจร้อน ความโลภที่อยากได้ผลตอบแทนเยอะๆ เร็วๆ มาการเป็นอดทน การมีวินัย และการมองไปข้างหน้าเพื่อสร้างอิสรภาพที่เป็นของเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ภาพลวงตา ในหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยเงินเนี่ยนะครับ เขาให้มุมมองที่น่าสนใจมากเลย เขาบอกว่าเป้าหมายของการลงทุนที่ดี ไม่ใช่การทำกำไรให้ได้สูงสุดนะ แต่คือการอยู่รอดในตลาดให้นานที่สุดต่างหาก เพราะอะไรนะหรอครับ เพราะพลังของดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งเป็นหัวใจของการสร้างความมั่งคั่งเนี่ย มันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรายังอยู่ในเกม ไม่โดนเตะออกไปซะก่อน และนี่คือการเปลี่ยนเป้าหมายที่สำคัญมากครับ ความมั่งคั่งที่แท้จริง อาจจะไม่ใช่ตัวเลขในบัญชีธนาคารก็ได้ แต่มันคืออิสรภาพครับ อิสรภาพที่จะเลือกตื่นนอนกี่โมงก็ได้ ทำงานกับใครก็ได้ หรือจะใช้เวลาไปกับอะไรก็ได้ที่เราอยากทำจริง ๆ มันคือการได้ควบคุมชีวิตของตัวเองแบบ100% โอเค เมื่อเรามี mindset ที่ถูกต้องแล้ว ก็ถึงเวลาลงมือสร้างพิมพ์เขียวทางการเงินกันแล้วล่ะครับ ใช่เลยครับ เหมือนการสร้างบ้านนั่นแหละ มันต้องมีแปลนที่ชัดเจน จุดเริ่มต้นของทุกแผนที่ดีนะครับ คือเป้าหมายที่มันชัดเจนมากๆ การใช้หลักการที่เรียกว่า SMART เนี่ย จะช่วยเปลี่ยนความฝันลอยๆ อย่าง ฉันอยากรวย ให้กลายเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้ เช่น ฉันจะเก็บเงิน 1 ล้านบาท เพื่อดาวน์บ้านให้ได้ภายใน 5 ปี เห็นไหมครับ มันทั้งเฉพาะเจาะจง วัดผลได้ และมีกรอบเวลาชัดเจนเลย พอมีเป้าหมายแล้ว ก็มาดูเรื่องการจัดการเงินในแต่ละเดือนกันบ้าง กฎ 50 30 20 นี่เป็นสูตรที่เข้าใจง่าย และคนนิยมใช้กันเยอะมากเลยนะครับ คือแบ่งรายได้เป็น 3 ก้อน 50%แรกสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นจริง ๆ อย่างค่าบ้าน ค่าเดินทาง 30%ต่อมาสำหรับความสุขส่วนตัวช้อปปิ้ง กินข้าว ดูหนัง และที่สำคัญที่สุดเลยคือ 20%สุดท้ายที่ต้องกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับการออมและการลงทุนเพื่อเป้าหมายในอนาคตของเรา แล้วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาล่ะ นี่แหละครับคือเหตุผลที่เราต้องมีเงินสำรองฉุกเฉิน ตัวเลข 6-10 ที่เห็นอยู่นี้ คือจำนวนเดือนของค่าใช้จ่ายที่เราควรมีเก็บเอาไว้ในที่ที่ปลอดภัย แล้วก็เบิกมาใช้ง่าย ๆ มันเหมือนเป็นตาข่ายนิรภัยทางการเงินเลยครับ คอยป้องกันไม่ให้แผนระยะยาวของเราต้องสะดุดหรือพังลงเพราะเรื่องที่ไม่คาดฝัน รากฐานที่แข็งแกร่งเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับการจัดการหนี้ที่ดีด้วย การมีหนี้สินเยอะเกินไป มันก็เหมือนเราพยายามตักน้ำใส่ถังที่มันรั่วอยู่นั่นแหละครับ เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มสักที การควบคุมสัดส่วนหนี้ต่อรายได้ไม่ให้เกิน 30-40%จะช่วยให้สุขภาพการเงินของเราแข็งแรง แล้วก็ไม่ปล่อยให้ดอกเบี้ย มันมาคอยกัดกินความมั่งคั่งที่เราอุตส่าห์สร้างมา
แน่นอนครับว่าเส้นทางของการสร้างความมั่งคั่งของจริงเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน แต่ความแตกต่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือ นี่เป็นความเสี่ยงที่เราเข้าใจได้ บริหารจัดการได้ ไม่ใช่การหลับหูหลับตาเดินเข้าไปในกับดักที่มองไม่เห็น
ความเสี่ยงในการลงทุนเนี่ยนะครับ หลักๆ เลยแบ่งได้เป็น 2 แบบ แบบแรกคือความเสี่ยงที่เป็นระบบ นึกภาพตามนะครับ มันเหมือนคลื่นลมในทะเลที่ซัดเข้ามากระทบเรือทุกลำเหมือนๆกันหมด อย่างพวกวิกฤตเศรษฐกิจ เงินเฟ้อ อันนี้เราคุมไม่ได้ ส่วนแบบที่ 2 คือความเสี่ยงที่ไม่เป็นระบบ อันนี้จะกระทบแค่บางบริษัท บางอุตสาหกรรม ซึ่งความเสี่ยงแบบหลังเนี่ยเราลดมันได้ด้วยการกระจายการลงทุน หรือที่เราได้ยินบ่อยๆว่า อย่าใส่ไข่ทุกฟองไว้ในตะกร้าใบเดียว นั่นแหละครับ
และนี่คือชุดเครื่องมือที่เราสามารถใช้จัดการกับความเสี่ยงเหล่านั้นได้ครับ ทั้งเงินสำรองฉุกเฉิน ทั้งประกันต่างๆ มันจะช่วยรับมือกับเรื่องเซอร์ไพรส์ในชีวิต ส่วนการสร้างรายได้จากหลาย ๆ ทาง กับการกระจายการลงทุน ก็จะช่วยลดแรงกระแทกจากความผันผวนของเศรษฐกิจ ทุกทั้งหมดนี้แหละครับ คือเคล็ดลับที่จะทำให้เราอยู่รอดในเกมนี้ได้ในระยะยาว
ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การสร้างความมั่งคั่งเนี่ย มันก็คือการฝึกฝนทักษะ 4 ด้านนี้ให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนวงจรที่ต้องทำต่อไปอย่างต่อเนื่องเลยครับ ตั้งแต่การหาเงินเข้ามา การเก็บออมเงินนั้นไว้ การปกป้องเงินจากความเสี่ยงต่างๆ ไปจนถึงการใช้เงินนั้นอย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างอิสรภาพให้กับชีวิตของเรา
ทั้งหมดที่เล่ามานี้นะครับนำมาสู่คำถามสุดท้ายให้เราได้กลับไปคิดกัน ว่าตอนเนี้ยเรากำลังเล่นเกมเพื่อรวย หรือกำลังเล่นเกมเพื่อรักษาความรวยกันแน่ เพราะเชื่อเถอะครับว่ามันเป็นสองเกมที่ใช้กฎและวิธีคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริง ๆ